ไหน
นู่นนู่นอะไม้
ไม่รู้
ไม้ สว่างสว่าง
ไปทางเดินนู้นก็ได้ปะ
ไปทางเดินดีกว่าไปเน็ต
ไม่
เนี่ย
มายืนฝั่งนี้ดิให้น้องยืนตรงนี้ไง
ไปนู่นไปนู่นไปนู่น
แสงเข้าได้ไป ส่งบ้านหน่อย
ส่งมา
นี่พรุ่งนี้กี่โมง
มาแล้วมาแล้ว
แล้วก็เราไปกลับนู่นก่อนแล้วก็มา
ฮะ
มันมันมัน
หน้า
ถ้างั้นก็ไปเจอที่ออฟฟิศ
อะไร
ไม่ได้ยิน
ไม่มีใหม่ๆตลอดเลยอ่ะ
ก็ใบไม่เคยพก ก็ต้องพกแทน
มีรองค้อนมีมองค้อน
ไว้แล้ว
เต็มบ้านหมดแล้ว
เป็นบ้านของพี่เป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันอย่าล้างมือนะ
สวัสดีค่ะ
เขาหาลบคลิปไปให้ของใช่
ลงไปหาตรงนู้นแล้วบอกพี่ไอซ์ไปตรงนู้นไหมล่ะหมายถึงว่าให้ตามไปตรงนู้น
เป็นไรอ่ะ
อยู่ไหน
เอามาเน็ตเอา
จ้าเห็นแล้วเล่นกันหลายคนเลย จุดแรกนะเกมเศรษฐีโหเกมเศรษฐียิ่งกว่าอะไรดี
อ่ะ โอ้สูงชะลูด
นะ กินของแฟนคลับไง
เอีย
<laughs>
ได้ข่าวว่ากินมานานแล้วนะ
พี่จอยพรุ่งนี้แปดโมงนะ
พรุ่งนี้แปดโมงเหรอ
แปดโมงเลยเหรอ
พรุ่งนี้แปดโมงออฟฟิศ
แปดโมงทูสามเก้าพรุ่งนี้
โอ้ยไปโอ้ยไปหาพี่ชูดีกว่า
ล้อหมุนแปดโมง
ต้องไปถึงก่อนแปดโมงกันดิ
ใช่
อ๋อพี่รอตีห้า
ไปถึงเจ็ดโมงห้าสิบเก้า
แล้วไบร์ทจะไปกี่โมงอ่ะ
ไม่ไปกี่โมงไม่ไปกี่โมง
ยังไม่ตื่นเลยกี่โมงอ่ะหกโมง
ไปถึงก็
ก็ล้อหมุนไปก็ต้องมาก่อน
เจ็ดห้าสิบเจ็ดห้าห้า
โอ้เอาขนาดนั้นเลยเหรอถ้าพี่ลงทุนตื่นแต่เช้า
นั่นคือนั่นคือไม่มีใครไงเราไม่ต้องเราไม่ต้องไป
ก็เจ็ดห้าห้า
เจ็ดห้านี่คือตื่นเลยออกจากบ้าน
ออกจากบ้านสัก
หกโมง
ออกจากบ้านเจ็ดโมงนะ
สงสัยต้องออกตีห้า
เออเจ็ดโมง
เรียบด่วนรถติดนะ
เออเจ็ดโมง
หามันไม่หายไปไหนหรอก
ถ้าทูจะไปหา
เออเจ็ดโมง
มาหน้า
ถ้า Bright มาเจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวพี่จะมา ถ้า Bright มาเจ็ดโมงห้าห้ามาไม่ทัน
ก็ออกเจ็ดโมงไงก็แล้วแต่โชคชะตาว่าจะถึงกี่โมง
มาก็เสียเสียเวลาไม่ได้ถ่ายรูป
ยังไงมันก็ถึงก่อนอยู่แล้ว
อย่า
ไม่ได้ถ่ายรูปไม่มาถามไม่เบื่อถ่าย
โอ้ตื่นเช้าเซ็ง
ขอรูปใหม่เหรอ แต่ที่จะขอไว้ว่าไบร์ทพี่ขอรูป
เจ็ดตื่นหก
ตื่นหกแต่งปั๊บออกเลย
รูปใหม่
พรุ่งนี้มีเดินผมป่ะเดินผมม่วงด้วยป่ะ ไม่ได้เดินใช่ป่ะคือเข้าไปข้างในแล้วหายไปเลย
บัตรม่วงทิ้งเลยค่ะ
ไม่เดินจริงเหรอ
พี่ให้บัตรม่วงไปกัน
ไม่ ได้ชิงบัตรมาได้อ่ะ ไม่เดินอีกต่างหากตายแล้ว
เบาๆนะไบร์ทรู้ไหมคนแจกบัตรกันยังไง คนแจกมีอยู่สี่คนคนเป็นห้าร้อยให้วิ่งกรูเข้าไปหา แล้วคนมาตั้งแต่เช้าอ่ะไบร์ท
จริงไหม
จริง
แต่เช้า
พี่โกรธที่สุดแล้ว
พี่ปอพี่ปอคือคนแรก
เหมือนให้เหมือนให้ลุมถึงกันอะใครใครไปเข้าคิวได้ก่อนคนนั้นได้ก่อน
แล้วไม่ได้บัตรอ่ะพี่ดูถึงคิวพี่เขาบอกหมด น่าเจ็บใจไหม
พอไบร์ทไบร์ทบอกไม่เดินเดินเพลินพรมอย่างเงี้ยพี่แย่
ค่ะไม่ได้
ผมพี่อุตส่าห์ไปวนแถวตั้งหลายรอบ
เดินนะไม่รู้ว่าไม่เดินนะไม่รู้ดิ ไม่แน่อะไม่ใจใจ
บอกไบร์ทมีบัตรเอาดอก
บัตรเอาดอประมาณสามสิบสี่สิบใบได้อะ
ร้องคิดเดียวเลย
อ๋องั้นคิดเดียวไม่ต้อง
ลองที่เดียวนี่ไม่ถึงเพลงด้วยใช่ไหม
มาไงต้องมาแบบว่าเฮ้ยมาเชียร์ใครวะ
เฮีย
แล้วก็ไปถือป้ายไฟจนผมม่วงไม่เห็นใครเลย
เชียร์ใคร
เออใครวะ
เชียร์
แล้วเชียร์ใครอ่ะเออ
เชียร์ใครเหรอพวกเนี้ย
อ้าวก็ถือป้ายมาไงก็ถือ
ถือที่ทูดีกว่าไหม
บัตรข้างในมียี่สิบใบได้มั้ง
ไปถือที่ทูกันเลยเดินถือมาตั้งแต่
ไปไปที่ทูแล้วกัน
ใช่เห็นเลยนะ
อ๋อที่นี่ไม่ต้องถือแล้วใช่ไหม
ใช่ นิดเดียว ถือมาตั้งแต่ครู
อุ้ยฟัน
แปดโมง
เป็นไรพี่ปอ
คือน้องขึ้นแปดโมงถ้าน้องมาสัก
เก็บไว้ทำไฟ
เจอน้องปั๊บกลับเลย
แสงไม่สวยถ่ายออกมาก็ไม่สวย
ไป
Right.
แบบมะม่วงเหรอ เก็บไว้เป็นที่ระลึก
ไม่อยากเอาไม่อยากได้
ใช่เดินเฉพาะ มั้ง
เดินเฉพาะแชมป์
ยิ้มหวาน หวานแล้ว
มีเต้นด้วยเหรอพรุ่งนี้มีเต้นด้วยปะ
แล้วพี่มาทำอะไร
เดียว
แล้วอะไรคือทำอะไร ไม่เต้น
ร้องเพลง
ร้องเพลง
คนละตั้นคนละนิดคนละหน่อยไปไหนอะ
เยอะไหมวันนี้
มิวกลับแล้วเหรอ
เป็นเพลงที่เราคุ้นเคยกันดี
คิดถึงดังๆไหม
จะไปรวมถ่ายไหมอะหรือยังไง
แนทคิดถึงแนทคิดถึงแนทคิดถึง สวัสดีค่ะ
นึกว่าเรียกคนที่เดินมานะไม่ได้ยินว่าเป็นเนท
พี่นิดจะบอกว่าเนทมาได้แล้วใช่ไหม
เนทมาแล้วนะกลับแล้ว อาจเป็นวิดีโอเหรอศิลปินก็ยัง
พี่ปอบอกว่าอัดเป็นวิดีโอดีกว่า
กลับแล้วเหรอ
ใช้